บทที่สองร้อยสอง นี่ข้าเอง เมื่อปูฐานเสร็จจากการประชุมในราชสำนักก็รีบมาที่ตำหนักคุณหญิงทันที พอมาถึงเขาก็ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนด้วยสีหน้าเคร่งเครียดด้วยความห่วงใย เมื่อมีเขามาอยู่ใกล้ๆนางก็รู้สึกอบอุ่นใจมากขึ้น หญิงสาวจับมือเขาไว้แน่นแล้วตอบว่า หมอหลวงบอกว่าไม่เป็นอะไรมากเจ้าค่ะคนท้องก็มักจะมีอารมณ์แปรปรวนอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้ว แท้จริงแล้วเมื่อคืนนางมั่นใจว่าตัวเองเห็นเงาดำทะลุผ่านกำแพงไปจริงๆแต่นางยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเพราะเกรงว่าจะทำให้คนในวังเกิดความหวาดกลัวขึ้นมา อีกอย่างอาจจะเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นก็ได้ เงาดำที่นางเห็นนั้น ไม่ใช่ความฝันอย่างแน่นอน แต่จะเป็นอะไรนั้นนางยังไม่อาจรู้ได้หากเป็นผีทำไมก่อนหน้านี้จึงไม่เคยปรากฏตัวให้เห็นหรือหากไม่ใช่ผีและจะเป็นอะไรไปได้ถ้าเป็นคนจึงหายตัวได้ซ้ำยังเดินทะลุผ่านกำแพงไปต่อหน้าต่อตานางอย่างนั้น ปูฐานเห็นซีหยุนจือหน้านิ่วคิ้วขมวด หน้านิ่งเหมือนกำลังครุ่นคิดเขาก็รู้เพียงว่ามีบางอย่างที่อีกฝ่ายปิดบังไว้จึงสั่งให้นางกำนัลออกไป เหลือเพียงเขาและนางอยู่ในห้องตามลำพัง ทั้งสองสบตากันครู่หนึ่งในที่สุดซีหยุนจือก็เล่าเรื่องเมื่อคืนให้ปู้ฐานฟังพลางถอนหายใจเบาๆทีแรกข้าก็ไม่อยากเล่าเรื่องนี้หรอกเจ้าค่ะแต่เมื่อคืนข้ามองเห็นเงาดำผ่านหน้าแล้วเดินทะลุผนังหายไปจริงๆ ปูฐานขมวดคิ้วแล้วถามย้ำว่า เงาดำเดินทะลุกำแพงไปอย่างนั้นหรือ ซีหยุนจือพยักหน้าและลุกขึ้นจากเก้าอี้นางจูงมือปู้ฐานไปยังห้องนอนของตน แล้วชี้ไปยังผนังห้องทางทิศใต้ก่อนจะพูดเสริมว่า ตรงนั้นแหละเจ้าค่ะเงาดำนั่นเดินผ่านหลังม่านทะลุผนังห้องแล้วหายไปอย่างรวดเร็วไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ ปูฐานเดินไปสำรวจบริเวณหลังม่านที่ซีหยุนจือชี้ให้ดูก่อนจะเงยหน้ามองเพดานในห้องก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ เขาทำหน้าสงสัยไม่ต่างกับสีหน้าของซีหยุนจือ สองวันนี้ข้าจะต้องพักที่ตำหนักหยางซินเพราะมีเอกสารจำนวนมากที่ต้องจัดการ ข้าคงมาหาเจ้าที่นี่ไม่ได้ เจ้าไปนอนกับข้าที่นู่นเถิดไม่อย่างนั้นข้าก็ไม่อาจวางใจ ซีหยุนจือได้ยินที่เขาพูด ความรู้สึกกังวลเมื่อคืนก็หายไปทันที ไม่ว่าอย่างไรความห่วงใยที่เขามีต่อนาง ก็ไม่เคยเปลี่ยน เมื่อรู้อย่างนี้อะไรอะไรก็ดูจะง่ายขึ้น หากมีใครคิดจะทำร้ายนาง เป็นร้อยเป็นพันครั้ง หรือก้นด่าเป็นหมื่นเป็นแสนนางก็ไม่กลัว สิ่งที่นางกลัวที่สุดก็คือ การสูญเสียความรักและความห่วงใยจากสามี ขอเพียงหัวใจของเขายังมีนางอยู่ แม้จะต้องเจอกับพายุฝน ที่โหมกระหน่ำรุนแรงสักเพียงใด นางก็พร้อมจะเผชิญหน้า ไม่เป็นอะไรหรอกเจ้าค่ะ ที่ตำหนักอย่างซิน มีกฎห้ามไม่ให้ฮองเฮาพักที่นั่น ข้าเองก็ไม่อยากฝืนกฎ แต่ปู้ฐานกลับยืนยันหนักแน่น กฎพวกนั้นถูกกำหนดโดยคนทั้งนั้น ถ้าข้าจะให้เจ้าไปพัก ใครจะกล้าขัดขืน หากใครลุกขึ้นมาคัดค้าน ก็แสดงว่ามันอยากจะทำร้ายเจ้า ครั้งนี้มันอาจจะแค่มาให้เจ้าตกใจ แต่ถ้ามีครั้งต่อไป หากมันคิดจะฆ่าเจ้า แล้วเจ้าจะป้องกันตัวอย่างไร เมื่อเห็นสีหน้าและแววตา ที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยอย่างจริงใจของปู้ฐาน นางก็เพียงยิ้มให้ แล้วโน้มตัวไปพูดอะไรบางอย่าง ข้างหูชายหนุ่ม หลังจากนั้นปู้ฐานก็แสดงท่าทีปฏิเสธ แต่นางก็พูดเกลี้ยกล่อมเขาอีกหลายครั้ง ชายหนุ่มจึงพยักหน้า ยอมทำตามที่นางพูด พวกข้าราชบริพารที่ยืนรออยู่ด้านนอก พากันคาดเดาไปต่างๆนานา พอเมื่อครู่เหมือนฮ่องเต้กับฮองเฮาจะมีท่าทีผิดปกติ จู่ๆประตูห้องก็เปิดออกอย่างแรง ฮ่องเต้เดินออกมาด้วยท่าทางเกรี้ยวกราด พูดด้วยเสียงดังด้วยความโมโห ข้าอุตส่าห์เป็นห่วง พอมาถึงกลับเล่าเรื่องผีสางไร้สาระที่สุด เจ้าอยากสร้างความวุ่นวายในวังนักใช่ไหม ต่ำช้าสิ้นดี อย่าให้ข้ารู้ว่ามีครั้งที่สองนะ กลับตำหนัก ตั้งแต่ปู้ฐานขึ้นครองบัลลังก์ก็ปฏิบัติต่อซีหยุนจือเป็นอย่างดีตลอดมา เขาไม่เคยขึ้นเสียง หรือแสดงท่าทีโกรธเกรี้ยวเลยแม้แต่น้อย เหล่าข้าราชบริพารเห็นฮ่องเต้ แสดงอาการหงุดหงิดใส่ฮองเฮา ก็พากันตกตะลึง จากที่เคยสงสัยก่อนหน้า มาตอนนี้ก็เข้าใจสถานการณ์ทันที พวกเขาพากันเข้าใจว่า เป็นเพราะเมื่อคืนฮ่องเต้ไม่ได้นอนที่ตำหนักคุณหนิง จึงเป็นเหตุให้ฮองเฮารู้สึกกระวนกระวายใจ ก็เลยกุเรื่องผีสาง เพื่อเรียกร้องความสนใจจากฮ่องเต้ ให้กลับมาพักที่ตำหนักเหมือนเดิม แต่คาดไม่ถึงว่าเรื่องนี้จะทำให้ฝ่าบาทโกรธเป็นฟืนเป็นไฟได้ขนาดนี้ ต่างพากันสงสารฮองเฮา ที่กำลังจะถูกลดความสำคัญ แต่บางคนกลับรู้สึกชอบอกชอบใจ จนถึงกับเชื่อว่าในวังต้องมีเรื่องลึกลับบางอย่าง เพียงไม่นานข่าวลือก็แพร่สะพัดออกไป แต่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลาย ข่าวฮ่องเต้เริ่มเมินเฉยต่อฮองเฮา ถูกลือกันไปทั่วทั้งวังหลวง บรรดาคนที่อยู่ในวังต่างก็พูดถึงเรื่องนี้ กอบกับท่าทางของฮองเฮายิ่งทำให้ทุกคนได้ยินข่าวนี้ เชื่ออย่างสนิทใจมากขึ้น นั่นเพราะหลังจากที่ฮ่องเต้เดินออกจากตำหนักคุณหนิงด้วยความโมโห ฮองเฮาก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในตำหนัก ทั้งวันไม่ยอมออกไปไหน นางไม่ทำกิจวัตรประจำวันอย่างเคย และไม่ยอมสนทนากับใครทั้งสิ้น ไม่ว่าใครมาขอเข้าเฝ้า ก็ถูกปฏิเสธทั้งหมด แม้แต่หลู่อี้และหลู่เย่เอง ยังตกใจเรื่องนี้อย่างมาก หลายวันมานี้ฮูหยินของนาง กินข้าวเพียงไม่กี่คำ วันๆเอาแต่นั่งอยู่ในตำหนัก ไม่ยอมพูดยอมจา ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป พวกนางควรจะทำอย่างไรดี ในแต่ละวันซีหยุนจือทำเพียงอ่านหนังสือ และปักผ้าอยู่ในตำหนักเพื่อฆ่าเวลา วันนี้นางนั่งปักผ้า จนรู้สึกง่วงจึงฟุบหลับกับโต๊ะ ขณะที่กำลังครึ่งหลับครึ่งตื่น ก็มีความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังแอบมอง ทว่าครั้งนี้นางไม่ได้ลืมตาขึ้นทันที ยังคงหลับตานิ่งอยู่อย่างนั้น เพื่อรอจังหวะ หญิงสาวรับรู้ได้ว่า สายตาคู่นั้นที่กำลังใกล้เข้ามา นางพยายามหลับตาราวกับว่า ตนเองหลับอยู่จริงๆ เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามผิดสังเกต เมื่ออีกฝ่ายเข้ามาใกล้ ในระยะประชิด บนซุ้มประตูทางเข้าของตำหนักคุณหนิง ที่ปิดสนิท ก็มีทหารองครักษ์สี่นาย โรยตัวลงมาอย่างเงียบเชียบ เพื่อล้อมจับผู้ที่กำลังเข้าใกล้ฮองเฮาไว้ได้ พอซีหยุนจือได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวรอบตัว นางก็เงยหน้าขึ้น ตอนแรกนางคิดว่า พวกเขาคงจะจับเจ้าของเงาดำนั้นได้แล้ว แต่ภาพตรงหน้าที่นางเห็น กลับเป็นนางกำนัลในตำหนักคนหนึ่งเท่านั้น ทหารองครักษ์ทั้งสี่ กดร่างสตรีคนนั้นแนบพื้น ไม่ให้ขยับตัวหนีได้ ปูฐานเดินออกมาจากห้องด้านหลัง โดยสีหน้าเย็นชา เมื่อเห็นว่าทหารองครักษ์ที่เขาลอบวางกำลังเอาไว้ จับผู้บุกรุกได้ ก็หันกลับไปมองซีหยุนจือแล้วถามว่า ใช่นางหรือไม่ หญิงสาวลุกขึ้นจากโต๊ะปักผ้า เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้านางกำนัลคนนั้น แล้วสำรวจอีกฝ่ายอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะส่ายหน้า ดูเหมือนจะไม่ใช่เจ้าค่ะ ขณะที่ทั้งสองกำลังมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ได้ยินสตรีคนนั้นพูดขึ้นว่า ก็ต้องไม่ใช่อยู่แล้ว นี่ข้าเอง ซีหยุนจือรู้สึกว่าเสียงของอีกฝ่ายช่างคุ้นหูเสียจริงๆ นางจึงโน้มตัวเข้าไปใกล้ จ้องสตรีตรงหน้าอย่างละเอียด ข้าเองจางเหยียน รีบบอกให้พวกเขาปล่อยข้าได้แล้ว กดจนตัวข้าเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย เมื่อได้ยินอีกฝ่ายพูดซีหยุนจือก็มองนางอย่างตกตะลึงครู่หนึ่ง จากนั้นก็รีบบอกให้องครักษ์ทั้งสี่ปล่อยตัวสหาย หญิงสาวอยากเข้าไปประคองอีกฝ่ายด้วยตัวเอง แต่กลับถูกปู้ฐานรั้งเอาไว้ หลังจากถูกปล่อยตัวจางเหยียน ก็ลุกขึ้นยืนแล้วนวดคอให้หายเมื่อย จากนั้นก็พูดกับซีหยุนจือว่า ข้าได้ยินมาว่าช่วงนี้เจ้าเอาแต่เก็บตัวเงียบอยู่ในตำหนัก ไม่ยอมกินไม่ยอมนอน ข้าก็เลยอยากจะมาดูสักหน่อย คิดไม่ถึงว่าพวกเจ้าจะทำกับข้าอย่างนี้ จางเหยียนพูดพลางมองใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัยของปู้ฐาน นางจึงรีบถอดหน้ากากที่สวมอยู่ออกต่อหน้าเขา เผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของตน ซึ่งเต็มไปด้วยแผลเป็น เป็นจางเหยียนไม่ผิดแน่ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลของสหาย ซีหยุนจือย่อมจำได้ดี เพราะนางเป็นผู้ที่พาจางเหยียนมารักษาที่จวนแม่ทัพ หญิงสาวจึงรีบเดินไปหาแล้วถามว่า เจ้าจริงๆด้วย เจ้ามาได้อย่างไร ซีหยุนจือมองจางเหยียนด้วยความประหลาดใจ เพราะตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวัง ซีหยุนจือได้สั่งให้คนตามหาจางเหยียน แต่ก็ไม่มีใครพบร่องรอย คิดไม่ถึงว่าวันนี้จู่ๆ อีกฝ่ายก็มาหาด้วยตัวเอง จางเหยียนยักไหล่พลางพูดว่า ข้าได้ยินว่าเจ้าตกใจกลัว จนกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่ใช่หรือ ก็เลยอยากมาดูสักหน่อย ไม่คิดว่าจะมาตกหลุมพรางของพวกเจ้าจนได้ ซีหยุนจือพูดด้วยน้ำเสียงรู้สึกผิด ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วย เมื่อหลายวันก่อน ข้าเห็นเงาดำเดินผ่านหน้า แล้วหายไปตรงผนังในห้องนอน แต่ไม่รู้ว่าฝ่ายนั้นเป็นใคร ก็เลยต้องใช้อุบายล่อเหยื่ออย่างที่เจ้าเห็น เพื่อจะจับเจ้าของเงาดำนั้น
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ